ไม่ stream ครับแชท
จ้าซาลาเปาเอ็มออน
ซาลาเปาบอลคืออะไร มึงพูดมั่วส่งนะ
มีกบขี่มาบ้านมัน
สายแวดไง
มีกบขี่บ้านมันตอนเปิดรถเลยมาตอน
มีกบเดียวอยู่ในบ้านมัน
ดาวตัวแล้วล่อๆอ่ะ
อย่างงี้
ไหนรวมไหนเนี่ย
แก๊งเราคึกคืนหน่อยไหมไปใส่060อ่ะเราเข้ามากาบาดแบบนี้
มึงจะโดนลุงด่าเรานะกูไม่รู้อ่ะกูกลัว
นายกลัวนายก็ออกจากแก๊งไปเลย
ไอ้ตอน อาจจะโดนใบก็ได้ตอนมาเหอะอย่าทำเลยมาเหอะตอนมาเหอะมา นี่ไงนี่ไง
อ๋อไม่ต้องออกกระหลาดพี่ออกตรงเขาก็ได้แบบไม่ไกลกระหลาดมากอะ แอบก่อนอะพอไอ้นี่ไปเดี๋ยวค่อยวิ่งไปเบิก
อันนี้ร่างไหนครับเนี่ย ฮะ เฮ้ย ตอดน้อง โอเคปรับไมค์ก่อนพี่ไม่ได้ยิน
ได้ยินไหมพี่
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ตอนลงวันนี้พี่บ่ายๆพี่ทักไปเด้ออย่าหลับเด้อ
ครับพยายาม
อย่าพยายามดิน้องพี่ไป3 ชั่วโมงเหนื่อยนะ อย่าไปหา
พี่ออกมากี่โมง
8 โมงเช้าครับ8 โมงเช้า
บ๊อบตายไหมนะบ๊อบ
โคราชเหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ลุงสวัสดีครับ
ลุงน้องสวัสดี
เป็นซูเปอร์แมนหรือไงบ๊อบ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ตื่น6 โมงนะวันนี้แต่ว่าไม่อยาก stream ก็เลยแบบกลัวโดนลำแบบไม่เข้ามาช่วย
stream นี่ไม่โดนกูไม่ต้องกลัวมึงจะกลัวทำไมวะมึงกลัวแชทเกิน stream
stream ตอนนี้ก็ยังทันนะคนถามพี่ตั้งแต่แบบ
เขาคิดถึง stream ตอนนี้เลย
เออ
คนดูเขาคิดถึงมึงกันไอ้เหี้ยไป
stream ได้ไปเลย กดเลย
ยังไม่อาบน้ำเล่นก่อนวันพักเถอะวันนี้
ได้
วันนี้ขอพัก
อ้าวหายไป2เหรอ ใครหายบ้างอ่ะ
ผมดูรถก่อนว่ารถผมอยู่ไหมไปด้วยกัน
เออไปดิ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 
มีบอสตอสมานี่
มันพากูไปหลุดอ่ะเนี่ยมันพากูไปเนี่ย
ไอออนไปผูกคอตายแล้วหนึ่งผูกแล้วในวอลอ่ะ
มันไม่ถ้ามันไม่ stream มันคือไม่ stream ครับแชท
จ้าซาลาเปาเอ็มออน
ซาลาเปาบอลคืออะไร มึงพูดมั่วส่งนะ เที่ยงนะเดี๋ยวพี่ทักพี่ทักนุกไปจบ
ตอนมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ต๊อดสวัสดีครับพี่ต๊อด
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่คงไม่มีใครรับหลังนะ
ไม่มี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 
ไม่ใช่มือ
ตอนนี้ผวาไปหมดแล้วเรื่องรับหลัง
ต๊อดมันพูดแบบไม่ไว้ใจจระเข้จัดเลย
อะไรเงี้ย ไอ้ผมต้องไปตีไอ้เนี่ยลุงไปเรเบลทันไหมอ่ะผมต้องไปตีไอ้กระเป๋าอะใช้ เดี๋ยวผมมา
ต้องรีบไปต้องรีบไป จะหลุดไหมล่ะ
พี่ก็พูดวอลดิถ้าผมหลุดอ่ะ
ตะโกนดังๆนะพี่
เอ้ยพี่ไปเลเบลไก่ต๊อด2 คนนะ
ถ้าโดนก็ตะโกนดังๆนะพี่
ถ้าโดนอ่ะอย่าเล่นนะพี่จูให้เพื่อนไปให้ถึงนะ
โอเคโอเค
เป้า
โอเครู้
อย่าฝืนเล่น
รู้เรื่องตอนเข้าวอยังตอนเข้าวอยัง
กูกระโดดโดดไปอ่ะเดี๋ยวผมไปไม่ไกล
เข้าวอยัง เข้าวอก่อน ไม่ต้องจุกนะไม่ต้องฝืนลงไปเล่นนะไม่ต้องฝืนลงไปเล่นนะเดี๋ยวพี่ดูให้
ไอพี่ได้
เหี้ยง่วงหาย
ออกมาซื้อมาดูดว่ะ
อะไรนะ
มันบอกว่ากาแฟก็เอาไม่อยู่ง่วงชิบหายบ่อยมาซื้อมาดูดว่ะ
ไอโอดี้
มาแล้ว
โอดี้
ตาบอกว่า
โอดี้
แม่งฟังไม่รู้เรื่องเลยมาไววอยังไงวะพี่
มึงซื้อมาดูดว่ะมึงนี่ได้ไม่ง่วงว่ะ
ไม่ครับไม่ใช่ครับ
volume 5 volume 5 F 8 V L V L ไปบัก5
มันไปร้องไห้แล้วผมทักมันไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
volume 5
พี่ตีต้องเล่นเพราะเราเล่นกันหมด
ไป
มาละ แล้วมึงรู้ไหมกูเข้ามา3 ทุ่มกูโดนมันบุกบ้าน
ครบพี่คนหลุดคนแรกเลยเหรอ
หลุดเยอะเข้า3 ทุ่มอ่ะ
มีคนเข้ากี่คน3 ทุ่ม
มา3 ทุ่ม
4-5 ทุ่มอยู่4-5 คนอยู่
ตอนที่เรามันไม่ตอนที่เรารวมกลุ่มกันไม่ได้เว้ยมันก็จะเล่นประมาณเนี้ยคือมันต้อง
ดูหน้ากากผมเลย
กูเห็นแล้ว
5-6 คนอย่างเงี้ยพอไปก็
กูจะหลุดมา
แคทเหรอ
ไม่ใช่ กูไม่ได้แคสหมายถึงว่ากูจะหลุดกันหน้ามึง
อ๋อโทษ
หน้าบ้านมันดิ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
มันไม่มาหรอ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
บอกเต็มบบใช่ไหมครับพี่
ไอ้เหี้ยกูงอมจริงนะกูอุตส่าห์แบบพี่อุตส่าห์เข้ามาพี่โดนอุ้มแบบ3-4 รอบไม่ได้ไฟไม่ได้สู้โดนบัฟโดนอะไร
แล้วไม่กี่รอบ
รอบหนึ่ง
นั่นแหละเหมือนกันเมื่อวาน
เฮ้ยแล้วแบบไม่ให้กูเล่นเลย
ชัวร์แล้วเหรอวะว่ามันไม่อยู่
เมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเลยไปอยู่บนบ้านที่บนบ้านชั้นสุดท้ายอ่ะพี่ไปบ้านพี่ไม่ได้อยู่ชั้นสุดท้ายปะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ต้องไปอยู่ชั้นสุดท้ายมันเสียระเบิดหน่อย
เยอะนะลุง
แต่ที่จะไปอยู่ชั้นสุดท้าย
วันจันทร์นะ
จันมาได้
ให้ผมใช้แผนนี้ไหมล่ะ
แผนอะไร
รอบไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แผนจุก
ต้องออกเข้าใหม่อ่ะว่ามันจะได้ดูมันดูจำนวนคน
อย่าพูดไอ้เหี้ยดิ
รู้ว่าเรา
เอาเขาก็ทำกันอย่างนั้นทุกแก๊ง ยิ่งเมืองเรานะแม่งอยากรู้ว่า MD มีกี่คนดูแม่งก่อนเลยไม่ต้องเข้าไปดูในเมืองอ่ะดูในหน้าแฟนเพจเมืองอ่ะ
แต่ดีป่ะไม่รู้
โอ้ MD มี35 คนเดี๋ยวค่อยเข้า
มึงจะ
มันต้องแก้ไง
เข้าใจดูตามแท็กอะเนาะเข้าใจไหม รู้มืออยู่รู้มืออยู่อันนี้พอ
เด็กมันก็รู้
เด็กมันก็รู้ มันดูจริงว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะเช็คอะ ใช่
ต้องแก้ครับเมืองเราอะ
ไอ้แต่เมืองอื่นดูได้ปะเมืองอื่นก็ดูได้นี่
แล้วแต่เมืองครับ
อ๋อเหรอ
คนอื่นจะปิดหรือเปิด
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จูนใหม่ใช่ปะ
เขาให้ตรงนั้นจูนตรงนั้นเลย ถ้าเขารีจูน
ที่นี่จูนนมหนูได้ไม่มีแต่คนจูนอยู่นั่นแหละ ไอจูนนมหนูนี่โดนเลยเหรอวะพี่
ถ้าเขาแจ้งอ่ะถ้าเขาแจ้งอ่ะ เราขึ้นอยู่ว่าเขาแจ้งหรือเปล่าถ้าเขาแจ้งก็โดนถ้าเขาไม่แจ้งก็ไม่เป็นไร
มัน toxic เหรอครับ
เขาขายครับเขาขาย ถ้าคนที่รู้เรื่องรถมอเตอร์ไซค์อ่ะโอเค
จูนลุงต๊อดอ่ะ
โหยิงจูนลุงตอนไอ้เหี้ยมีแต่คนเห็นในคลิปแม่งไม่มีใครเอาคันนี้เลย จะมันรู้ไหมบอกว่าอะไร บอกว่าจะเอาไปจูนเองครับ อันนี้จูนลุงนะอ๋อไม่เป็นไรครับผมมีสูตรจูนในใจอยู่แล้ว
เฮ้ยจูนพี่ตีแม่งซิ่งจัดเลยว่ะพี่
กิเลนเหรอกิเลนมาเหรอวะหาแก๊งอยู่
กิเลนไหนพี่
กิเลนในประเทศไงครับ มันโพสเพจมันโพสทวิตอะ
อาจจะโพสไปงั้นก็ได้
นี่ไงหาแก๊งอยู่นี่ไง มีเบอร์
เหลือเข้าไปนี่ใช่ปะเข้าไป airdrop ก่อนใช่ปะ
ไป airdrop ป่ะพี่
จูนพี่ตีซิ่งจัด
ไปไม่ได้แล้วน้องไปไม่ได้แล้วปิดแล้ว airdrop มันนับ8ไม่ใช่เหรอตี8เลย
อุ้ยเลี้ยวอย่างคมอ่ะยังไม่ได้อวยนะอันนี้พูดจริง
แค่รถหลังกูไว้สัตว์เหี้ยชาติหมาเหี้ย
ขายรถตกครับหนีรอดครับ
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้พี่จูนเลยเอาสูตร
หนีรอดเวลามันไม่เจออ่ะ แต่มันเจอปุ๊บหนีไม่รอดเลย จูนก็จูนเหมือนกัน
บ้านดี จูนบ้านพ่อบ้านแม่ หนีรอดตอนมันไม่เจอไอ้สัตว์ เหี้ยยาวอ่ะ
อ้าว
ชอบนะแบบนี้
เคยจูนมาก่อนนะกูไม่เคยจูนนะกูไม่รู้ว่ามันต้องใช้อย่าง
ไอ้ตีมันจูนไม่เป็นมันก็แพร่มอยู่นั่นคนจูนเป็นอยู่นี่นี่
โคตรดี
มันตอนนั้นมันจูนให้กูอย่างมั่วไอ้ตีอ่ะ จูนเฮียอะไรกูไม่รู้จูนเหมือนไม่จูนอ่ะจูนถอยหลังไอ้สัตว์ ต้องถามมันเดี๋ยวว่าตี
ถอยหลังแรงกว่าไปหน้า
เออ
พี่ตี พี่เปาบอกว่าตอนนั้นพี่ไปจูนให้ขับถอยหลังแรงกว่าขับไปข้างหน้าอีกเหรอ
เดต้าชอบไหมเนี่ย มึงไม่ชอบมึงก็ต้องเปลี่ยนคันนะ บอกเลยเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่มันคล้ายๆแบบเมื่อก่อนอ่ะ
อ่ะแล้วมันดีหรือไม่ดีอ่ะใครๆมาก่อน
พี่ดี
โคตรดีอ่ะ
จูนที่อะไรครับข้างหลังหน้าแรงกว่า
มันทำให้ดีกว่านี้
ก็กูบอก
เสนอเงือกแล้วแม่งเสนอเงือกจะไปจูนให้เขาอีกนะ
กูเคยบอกไอ้ตีจูนให้หน่อยอ่ะ บอกไปแบบอยากได้แบบไหนอยากได้แรงโค้งดีอะไรอย่างเงี้ยตรงกันข้าม
ทำไมอ่ะ
ตรงกันข้ามหมด
แล้วแต่ step คนพี่ถามไอ้เดลต้าแล้วมัน
แล้วแต่ step คนมันบอกแต่ step คน
อยู่ไหนผมเอากองจูนได้เลย
ไอ้เหี้ยมึงพูดได้ยังไงแล้วแต่ step คน
อยู่ไหนมึงไหนมา
ผมกำลังขับไปเอา
มันไปจูนรถกันแล้ว
เจอมวย
เลยพี่โหเหลืออีก2 คันตรงเนี้ย คนในวอน้อยแล้ว
มันชอบบอกว่าอะไรนะบอกว่าจูนยังไงอย่าได้แบบไหน
พักเลยเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์
กูไม่เคยได้แบบนั้นเลย
หาจีบสาวรอกระหลาดกลางได้
เออ
โอ้ไอ้เหี้ยมึงก็ระวังด้วย
ครับพี่ครับพี่เดี๋ยวผมระวังกับพี่เปา
ฮะ
กล้ามาหามันไม่กล้ามาหาพวกผมหรอก
สาวฮกซุนนะเปล่า
เดี๋ยวโทรหากันสาวฮกซุนอยู่ ไปกระทืบบ้านมันไม่ละถ่ายรูปลงวิทย์ดีกว่า
ฉะนั้นจบ
ไอ้ตอสมันไม่อยู่บ้านมันอ่ะ
มันก็ถ่ายลุงรอไงพี่
โอเคน้องมันไม่เห็นหรอก
พี่กลัวหลุดใช้ไม่ได้หลุดเพราะผมเนี่ยแหละ อะไรลำบากกันหน่อยโอ้แล้วมันมาทีมันมาเป็นร้อยอ่ะ
มึงจะสั่งอะไรเดี๋ยวมึงก็งอไปด้วย
ไอ้เหี้ยก็เอาอ่ะพี่ดูไอ้คนในแก๊งบอกว่าไม่ไอ้ยมึงต้องลงนะมึงต้องลง มีไอ้นั่นเสียงไอ้นั่นพูดอยู่คนเดียวเพื่อนขับรถแวะไปแวะมาไม่ลงสักที เพื่อนบางคนมันก็ลงเกือบหมดแล้วไง
ใช่
ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออมึงงั้นมึงก็ลงเลย
มันลงไม่หมดไง
มีกบขี่มาบ้านมัน
สายแวะไง
มีกบเขี่ยบ้านมันตอดที่คนละพอมึงแกล้งเนียนดิ เคยบอกกบเขี่ยบ้านมันอะ
จะไป1:40เขาอยู่แอบอยู่ในโรงรถหรือเปล่า
เปิดลงรถแล้ว
เปิดรถเลยนะตอน
มีกบเลี้ยวอยู่ในบ้านมัน
ดาวตัวแล้วล่อๆอ่ะ
มันเลี้ยวง่ายจริงนะ
ทำตัวแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
เข้าไปลงรถแล้ว
ออกมาเพ่นพ่านหน่อยดิไม่ได้ตกใจกันมึงต้องออกมาแล้วในวอลมันจะคุยกันว่าแบบรถกบใครอยู่หน้าแล้วมึงไม่ต้องตอบเขาว่า
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูปิดเสียงแป๊บนึงนะ
กูออกแล้ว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 
มันเดี๋ยวมันเข้ามารู้มันเข้ามาอยู่แล้วมันต้องเข้ามา
เอาแล้วมึงออกมึงให้กูออกวอลแล้วมึงไม่ออกเนี่ยแล้วมึงก็พูดใส่ stream กูเนี่ยนะไอ้ตอ
โอเคครับโอเคไอพี่
รถเป็นจะพัง
พูดตัวย่อพูดตัวย่อ
โอเคครับโอเคดูบ้านมันอะเขาข่าวนี้เข้าวอลได้ยัง
ได้ครับได้ครับงั้นผมตมนะลุง
กาแฟเข้าบ้าน
เขาเรียกว่าแผนคิ้วสลับบอคุยคนเดียวอะ <laughs> ไม่มีผมในบอ โอเคครับลุงโอเคครับโอเคครับลุงได้ครับได้ผมหาเล่นแถวในเมืองรอครับได้ครับลุงได้ครับ เขาได้เลยพี่เขาได้
เขาได้ใช่ไหมโอเคน้อง
คนในเมือง
ครับลุงครับลุงได้ยินผมไหมเนี่ย
มึงพูดคนเดียวเหรอ
เออครับใช่
เป็นที่อะไรเนี่ย
อ๋อเหลี่ยมหนาแล้วจะเหลี่ยมกว่า
เป็นไรน้อง
2-1ไม่ถือว่าลุงไม่น่องเล่นด้วย
อะไรนะพี่ตีไหน
เดี๋ยวหรอกเปลืองเกาะเปลืองเพนฟรี
ลองแฟลงลงรถเลยแฟงอยู่
นี่ตีมันจูนอีกละจูนละ
ครับมึงจะให้ลุงจูน
ก็ได้พี่
ก็ได้ไม่เอามึงเอาที่ช่วยเก่งกับมึง
ตีฟอร์มอ่ะ
ไม่แน่ใจเว้ย
บอกมาดิ
น้องขับไอ้แฟงก่อนไหม
มันก็ฟอร์มไปเรื่อย
นึงนะคุยกันแบบว่าต้องปิดเสียงปะเนี่ย
บออะไรนะพี่
ต้อง
จำไม่ได้
9954
ไม่มีใครโกงเลยนะ
ไอ้
กู
ผมเคยจำไม่ได้ต้องเข้าแบบเข้ามาเปิดดูใน stream ย้อนหลังด้วยนะบอเลขอะไรอ่ะ
มันต้องปิดเสียงไหมหรือว่ายังไงพี่งงพี่ออกวอนะ วอละวอก่อนละ วอละได้ยินพี่ปะได้ยินใช่ปะ
ไม่ยินไม่ยิน
ได้ยินปะ
ไม่พี่
ไม่ไปถึงว่าได้ยินเสียงพี่ไหม เฮียนึกว่าแม่ง
เพื่อนเรา
ตกใจหมดไปดูบ้านมันปะ
เพื่อนไปหมดแล้วนะพี่เอาไงอะ <laughs> เพื่อนออกตอมอไปเล่นพวกนี้กันหมดละเหลือเราหลุดช่างแม่มันเถอะเนาะ ทำแต้มให้แม่งมัน
ฮะ แกก็หลุดกับมึงเนี่ยนะ
มันต้องมีอะไรท้าทายพี่
เดี๋ยวดูก่อนอุ้ยใครอยู่ในบ้านอ่ะอ๋อเพื่อนเรา
เปิดเสียงแล้วเปิดจอแล้วด้วย
เปิดหน้ามึงได้ไหมล่ะ
เวลาคุยกันเนี่ยหลังเนี่ยมึงก็เล่าเนี่ย
มึงก็บอกกับตีดิ
เสียงไอ้นี่กันอีกเคลียร์ใจอีกมึงเนี่ยอ้อน
เต๋เต๋
ปัญหาเนี่ย
เต๋เต๋เต๋ เปิดจอยังเปิดจอยัง เปิดเสียงยัง
เนี่ยขอโทษไม่จริงใจอ่ะอ้อน
เอาละขอโทษไม่จริงใจ
เป็นปิด
นะเขาขอโทษปกติแหละผมเคยเป็นนะขอโทษปกติอ่ะแบบไม่ได้โกรธเลยแล้วอ่ะน่ะขอโทษไม่จริงใจอีกแล้วอะไรวะ
ใครขอโทษไม่เต็มใจใครขอโทษไม่เต็มใจ
ไอออนไง
อ๋อ
ไงแล้วปิดจอเคลียร์ใจเนี่ย
มันไอ้ที่นั่นอ่ะใครอ่ะรถควันขึ้นแล้วซ่อมรถเถอะ
ดูดิมันครั้งหนึ่งมันเคยเป็นอ้อนเชียงรายนะพี่
เอางี้
ไหนรวมไหนเนี่ย
เราคึกคืนหน่อยไหมไปใส่060อ่ะเราเขามากาบาดแบบนี้ ก็เขาถามว่ามึงทำเพื่ออะไรเนี่ยไอ้เปาไอ้ตอดมึงก็บอกไปนี่ให้เก๊งคึกคืนครับจะได้เรียกเพื่อนเข้าเมือง ไปเปลี่ยนไหม
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
พลาดไง
เอาจริงเหรอ
ครับ
เอ้ยใช่ป่ะวะเอาจริงเหรอไอ้ตอนเอาจริงเหรอ ถ้าได้หานะ เอ้ย
ขับรถหกซุนเขา ขับหกซุนขับผ่านตรงเนี้ยแล้วก็แกล้งแบบถ่ายรูปลงวิทย์อะ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาจ้าเอ๋อยู่ไหนหรอเรามา
โดนใบมันโดนใบมันทาอยู่แต่มันโดนใบเอาไอ้เหี้ย
ผมออกวอผมก็ออก
อ๋อนี่มันเอแซฟ
ไหนไอ้มึงเอารถมึง
บ้านล่างเนี่ย
มาไอ้ต้ามา
บ้านล่าง
วันเนี้ยผมเข้าแฟมอะไม่ได้ว่านะผมไปบ้านทุกหลังอะที่เชี่ยบ้านล่างทุกอันเลยใช่แม่งให้คุ้มเลยแหละ ไอ้คนที่มันไม่ค่อยเข้าก็ยึดบ้านไปซะมันจะได้เข้าเมือง
โอเคเว้ย
เคยผมสั่งลุยสั่งยึดเลยแหละ
ยศด้วยนะ
เออใจเย็นๆไม่เป็นไรน้อง เมืองเขาก็ให้เขาเล่นไป เออ
อะไรเมืองผมแล้วครับ ตอนเนี้ย
ฮะ
ไอ้โฟโต้มาที่เพื่อน
ในหุ้นส่วนกับลุงคนละครึ่งครับ
ไอ้ตอด
แต่ที่เขาไปกิน
ถ้าลุงแกวางมือ ผมหลานลุงไงก็วางอำนาจบ้าอำนาจแทนแกเลย
วัดหน้ามึงจะเอาไว้ไหมจะถอด
เก็บหักไว้ฮะเก็บไว้หักอ่ะ
นั่นนะเก็บไว้หัก เก็บฟันไว้แก่ตอนรุดเก็บไว้หัก
มึงบอกมันดิ เราทำอะไรอะหาเพื่อหาใครก็หาไม่เจอเนี่ย
หาทิปไงพี่
ฮะ
ก็ผมบอกแล้วก็ลองไปแต่งชุดหกสุดแล้วขับผ่านเลยตรงเนี้ยแล้วก็บีบแต่ แน่แน่แน่แต่แน่แน่อย่างเงี้ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมล่ะบอกแล้วต้องแต่งชุดหกสุดแล้วก็หันมาอย่างเงี้ย มันคิดว่าเป็นเราน่ะหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรารู้ ตอนพี่ยิงลงไป
อะไรนะพี่
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ตอน
เฮ้ยมันหรือเปล่าเนี่ย
อยู่คนละที่กัน
มันยิงหมู ใครยิงกูวะไอ้เหี้ยกูใส่ยิงไม่โดนนะอ้าวอ้าวเพื่อนกูทนตีนผมนะที่ดูเอา ผมยิงไม่โดนนะผมยิงทิปนะยิงไปนู่นไปนี่นะแต่แม่งยิงยางผม
เออกูใส่กล่องก่อนไอ้สัตว์กูจะหลุดกับมึงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ตรงไหนตรงไหน
งงไปหมดแล้วเนี่ย
นี่เลยบน
ไอ้ต๊อด
สูงเลย
ถ้าพอได้อะคือใส่เสื้อสีขาวพอได้อยู่เอาปะล่ะใส่เสื้อสีขาว
มึงจะโดนแดกนะยาวยาวยาวสุดเลยนะยาวสุดเลยนะ
เออใส่เสื้อสีขาว
ลุงเอาเป็น60แต่เป็นร้านค้า
โอเคโอเค
เอาจริงเหรอ
ผมเจอมันผมเจอขับรถเลยกบเขียวไปเปลี่ยนเป็นกบเขียวแล้ว หมอนี่มันมีกบเขียวพี่เปลี่ยนสีได้ปะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นสีเขียวพอไม่ต้องหรอก ห้ามบอกลุงนะ
ขอลองด้วยนี่มีเดิมพันเนี่ยมีเดิมพันปะเนี่ย
เดิม
ไอ้ตอนถ้าไม่โดนด่ามึงจะโดนลุงด่าเรานะกูไม่รู้อ่ะกูกลัว
นายกลัวนายก็ออกจากแก๊งไปเลย
ไอ้ตอน อาจจะโดนใบก็ได้ตอนมาเหอะอย่าทำเลยมาเหอะตอนมาเหอะมะ
อะไรอ่ะ
ทำอะไรอะพี่จะขวาสุดแล้วเองหักมาพอดีพี่ไม่ตั้งใจ
เฮ้ยพี่เปลี่ยนด้วยเหรอ
เดี๋ยวผมดูก่อนมีเหรอพี่
มี
สูตรหรือฮูดนี่ สูตรหรือฮูดนี่ มันเป็นสูตรหรือฮูดมาพี่
สูตร
อยู่ในไหน
เนี่ยหาอยู่เนี่ย
ใครขับกบอยู่แถวหน้าบ้านมันอะ
ไอ้พอดีคันมาดิพอดีคันอะ
ผมหายากมันหายากมันหายากมันหายาก
อันไหนวะมันอยู่
ฮะ
มันอยู่สูตรมันอ่านว่าอะไร
มันหาไม่เจอพี่ยังหาไม่เจอเลย
ไม่สูตรมันเขียนว่าอะไรล่ะผมหาเองเลขอะไรพี่
ไม่รู้พี่ยังไม่รู้เลย
ทอโซ่
รุ่นหลังถนน
ทอโซ่เท่าไหร่ไม่รู้
พอหนุ่มทรงเช้งอ่ะไอ้พวกเนี้ย
สิ่งจนท่อ
เออเดี๋ยวบอกลุงไว้ก่อนก็ได้
ไหนวะสูตร JK
กูหาไม่เจอเหมือนกัน
ดูไว้ก็ได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนก็ได้พี่ดูไว้หาเล่นๆพอ ใส่นี่ไปได้ไหมพี่
ไม่ได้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 
แม่งเสียขบวนเลยรถตำรวจโอ้
เอาเถอะถ้าหาไม่เจอมันมีหรอมันไม่มีไม่ใช่หรอวะพี่สีขาวว่า JK
ถ้าเสื้อยืดใส่เกาะได้แต่แบบมันจะวุ่นวายไงมันจะวุ่นวายไง มันวุ่นวายเนี่ยแชทจะลำกูแล้วเนี่ยมันก็ลำกูแล้วเนี่ย โทรถามนายกก่อนไหมจะโทรยังไงล่ะอีเหี้ย น่าจะลบแล้วอะ
ว่ามันไม่มาหรอวะเซิร์ฟไอ้เหี้ย
ไปใกล้ๆเพื่อนดีกว่า
แต่ผมยังเชื่อในตัว ไอ้
มึงเชื่ออีกแล้ว
ลิกฮกซุนอยู่ มันคงไม่เล่นสไตล์ขี้แพ้หรอกมั้ง
เดี๋ยวโทรถามไอ้ลิกเอา
น่าจะเล่นสุดนะ
ข้ามาแดกแป๊บ
ไม่ได้ควบคุมด้วย
เออ
ไอ้กูยังเชื่อไงมึงเข้าใจว่า
คือมึงไปเอาข้าวกินเหรอ แล้วจอดตัวนี้เนี่ยนะ
พี่ตีโคตรดี
มันไม่สนใจอะไรจริงๆนะ
ต้ายังบอกไม่ดีอยู่เลยมึงมาดีได้ไงวะ
ดีก็ไม่ดีได้ไงก็รถผมชนะรถมัน
ถ้าเข้า3 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยมันก็ต้องเข้ามาปะไอ้เนี่ย
ทำชาบูแดกดีกว่าง่ายดิ
โอเค
พวกมันน่าจะอยู่ตั้งแต่6 โมงนะพี่
อ๋อ6 โมงเย็นแล้วคือครบลูปแล้วคือจบเงี้ยเหรอตกลงมาทำงานแบบต้องเข้าแบบออกตามเวลาอย่างงี้เหรอหรือยังไงอ่ะมันยากเนาะไอ้เหี้ยเล่นเกมต้องมีเวลาเลย ห่วยเหี้ย ลำบากชิบหาย
เกมเนี้ยอันนี้ผมบอกให้นะเกมเนี้ยเหมือนโรงเรียนอ่ะ จะมีครูแล้วก็มีนักเรียนครูก็คือหัวแก๊งนักเรียนก็คือพวกประชาชนอ่ะที่อยู่ในแก๊ง ใครไม่มาก็โดนครูด่า มันเหมือนชีวิตจริงนะบอกก่อน
แล้วครูไม่มาเองล่ะ
อ้าวอันนี้ก็ นักเรียนก็ฟรีสไตล์ไงครับเต็มระบบได้
มาบ้างไม่มาบ้างใช่ไหมนักเรียน
ใช่ครับ ใครอยากสอบตกก็เหมือนออกแก๊ง
กูถามหน่อยเด็ในกรณีอย่างเงี้ยสมมติถ้าว่ากูไปฟีฟ่ายกตัวอย่างนะแล้วพวกมันมาพวกมึงเจออย่างเงี้ยแล้วพวกมึงโทรมาหากูในเฟซหรือว่าอะไรเงี้ย กูมาได้ปะกูโดนใบปะ
ไม่โดนครับไม่โดนครับ
ปิดไมค์ดิพี่
ตอนนี้ไม่ลุงก็ต้องบอกดิว่าผมไม่ได้โทรไป
ลุงบอกว่า ลุงมีเซนส์ครับ
บอกแล้วลุงยังถามเลยบอกแล้วไม่รู้
มีเซนส์จบ
ความรู้รอบตัวบอกงี้ฮะ
รอบตัว
ความรู้รอบตัว
อารมณ์แบบว่าเล่นฟีฟ่าไม่เข้ามือ
จะบอกก่อนนะ
รอบตัวมันมีอยู่แล้ว
ลุงก็แกล้งแพ้ลุงบอกหัวร้อนไอ้เหี้ยเข้าเกมดีกว่าอย่างเงี้ย
จะโดนใบในเมือง
ที่ไหนได้เด็กทีมแก๊งโดนมึงเข้าเมืองดิ
ก็จริงอ่ะ
ความรู้รอบตัว
แต่อาจจะไปขี้ปากได้ครับลุง
เข้าเมืองดิมึงมาเล่นไหมเนี่ยฟีฟ่าเนี่ย
ไม่ในความคิดกูอ่ะตอนเนี้ยมันอ่ะไม่มาหรอก กูอ่ะต้องออกก่อนมันถึงจะมา
ลุงคิดเยอะ
แล้วก็เลิกเล่นแม่งเลยไหมลุง ไอ้เหี้ยออกไปให้หมดเลย กินเวลาชิบหายพักผ่อนจะได้ไป นี่ทำอย่างอื่น
นี่จริงนะพี่เปา
เห็นด้วยปะเห็นด้วยปะ
เอางี้พี่เปาเดี๋ยวสัก 1:30นะน้องๆเขายังไม่บุกก็เหลืออะไรเงี้ยเราก็ไปพักกันเถอะก็ถึงเวลาที่ควรจะพัก
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาฟังไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย